อาจับตามองคำไฮใหญ่ให้ดี นี่คือเซียน
จ้าเป็ดจ้ะ
ทะยานขึ้นบนท้องฟ้าอย่างสวยงาม ออกตัวอย่างแรง นี่เป็นบั้งไฟของคำไฮใหญ่ มาจากอำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบล
อุ้ย
ปั่นหรือไม่ปั่นคำไฮใหญ่โว้ คือฟู่แท้ละ นะ คือเบาแท้ละ ใหญ่บุญเห็นคนแล้วบาดนี้ใหญ่บุญเห็นคนละบาดนี้ ติ้งติ้งแล้วบาดนี้ติ้งแล้ว โอ้ ไผเป็นไผละบาดนี้ ไผเป็นใคร
95เต็มถัง
ไผเป็นไผ
895
คำไฮใหญ่ ลงมาอย่างสวยงาม โอ้ ถ้วยเอาเด้อ ได้เท่าไหร่บ้างเอา บังนี่ถือว่าสุดยอด ตัดสินประเสียวว่า35แต่ลูกตรง ลงดีนิ่ม
54
คำไฮใหญ่กำลังทำเวลาอยู่บนอากาศอย่างสวยงาม
มากน่าสีเลย มากเงาก็ด้วย น่าสีเขียว
โอ้สุดยอดสุดยอด นี่เป็นบั้งไฟของคำไฮใหญ่ห่อเหินอยู่ในอากาศอย่าง slow motion 170 170